เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบเก้มันเดินได้ไปแล้วลูกตามไปเร็วเร็วไปเร็วตามไปเร็ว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 ตามไปเร็ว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 แม่วิ่งไปเร็ว แม่ไป
แม่แม่ไม่ได้ใส่แมสหรอก
เร็วเร็วแม่ไปดูเอาโบเก้ไปดูเร็วเอาเอาเอาแม่หลบไป หลบไปแม่หลบเอาไปสิเอาโบเก้ไปดิไปดิกล้าดิ เอาไปสิแม่เตรียมกล้องแม่เตรียมกล้อง ไปเร็วเอาเขาจะงับหัว เอาไปเร็วเฮ้ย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 เอาเอาตัวจริงนะลูกตัวจริงนะลูกนี่ตัวจริงนะลูกตัวจริงนะลูกอ่ะ เอาเอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็ว เร็วเร็ว
เอาไปใส่ปากน้องเร็ว
โอ้เหมือนเหมือนให้ช้างเลยครับโอ้โห โอ้เยอะมากโอ้ยต้องล้วงเอาด้วยได้ไหม
โอเค
โอ้เอาเร็วเก้ไปถ่ายรูปเร็ว โบเก้กลัวเอาเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป โอ้ย อ่ะได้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 โอเคโอเคถูกป่ะพี่งับเลยพี่งับเลย งับแล้วเอาเอา ตังให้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 เอาเร็ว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 
พี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
เร็วแล้ว เอาเอาเอา
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
งับมือเลยครับโบเก้ ไม่ได้โยน งับมือเลย
โอเค
อ๋อ เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร เป็นอะไรให้ให้ให้พี่หมุนไปก่อนครับเดี๋ยวแบงค์จะหล่นครับไปแล้วลูกไปแล้ว bye bye เลยตามไปเลยตามไปเลย มาเร็วมาเร็วเลยตามมาเร็ว มาเร็วมาสิ มาเร็วสิ โอ้โหเด็กคนนี้กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลัวดังปึ่งเงงเงงเงงเลยเพื่อนเพื่อน
หนูกลัว
โอ้ยดูเขาเหนื่อยแล้วนอนเดินไปแล้ว เอาไปพักลูกเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะเมื่อกี้เจอไดโนเสาร์ตัวจริงเป็นไงบ้างครับผมเพื่อนๆ
กูคิดว่ามันของจริงมากหนูกลัวมากจริง
หุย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  หุยมันหวงไข่ มันหวงไข่ลูก มันหวงไข่ นี่มันกำลังฟักไข่นี่แม่เขาลูกอันนี้ออกมาสองตัวแล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่ไข่กำลังฟักลูก ไข่กำลังฟักครับ ไข่กำลังฟักอยู่ตัวนี้ฟักออกมาแล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สองไข่มีกี่ฟองนับสิ นับเร็วลูกนับเร็วนับเร็วนับเร็ว นับสิ
ตัวจริงหกฟอง
หกฟองลูกโอ้โห คุณแม่กำลังหวงอยู่นะครับเพื่อนๆครับผมคุณแม่กำลังหวงอยู่นะครับ <laughs> เอาไม่กลัวเหรอคะลูกเอาทำไมไม่กลัวตัวนี้คะ
กลัวแค่ ถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ
อ๋อเหรอคะลูกโอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่มันเป็นอะไรในลูกตัวที่เขาไอหางด้วนไงลูกจำได้ไหม อืมตัวที่มาช่วยมาช่วย
ขอโทษหน่อยมันเปลืองมาก
มาช่วยอาโลใช่ไหมลูก แม่แสงไม่สวยมันมืดอึมครึม อืม
มาดูตัวนี้
คุณพ่อ จัดไปเลยครับไปเร็วไปเลยครับผม นี่ก็เป็นกังหันกังหันลมนะครับของ ของเขาค้อ
ตัวใหญ่มากเลย
จ้าตัวใหญ่ค่ะไปกับแม่เลยครับผมไปเพื่อนๆเร็ว
สิบสอง เราจะไปดูอันที่ใหญ่ๆมั่ง
ไปไปเลยค่ะ
ไม่รู้จะมีไหมเฮ้ย อันนี้กี่เมตร สามเมตรอยู่ไป
อุ้ย น่ากลัวจัง ไปสุขาเร็ว ครับผมที่ไดโนเสาร์เขาค้อนะครับ ที่นี่ก็จัดดีมากเลยนะครับผม สำหรับเด็กๆครับเด็กๆชอบมากครับนอกจากการเรียนรู้นะครับ ที่อยู่นอกห้องเรียนนะครับ นะเราก็มีสายพันธุ์ไดโนเสาร์ทั่วโลกนะครับมารวมอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ อ่าเป็นลักษณะของ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นความรู้ของแต่ละชนิดแต่ละตัวนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ ที่นี่สวยมากครับอ่าเดี๋ยวเราแวะกินไอศครีมก่อนก็แล้วกันนะครับ เยอะมากครับผม เด็กๆนี้น่าจะสนุกมากเลยครับผม วันนี้คนก็ถือว่าเยอะมาก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอ น้องโมเก้ก่อนนะครับเข้าห้องน้ำเดี๋ยวครับ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาประมาณครึ่งวันเราเดินทางมาที่ เมืองโบราณ
ติดใช่ไหม
เมืองโบราณนะครับอืม เมืองโบราณเราก็ทำการพักผ่อนพอดีเราได้ผลไม้ป่า จาก สวนไดโนเสาร์นานาพันธุ์นะครับผลไม้ป่าคืออันนี้นะเพื่อนๆนะครับ
ไหนโชว์ให้กันดูหน่อยเร็วแม่
นี่ผลไม้ป่านะครับผม คุณแม่คุณแม่นี่กินแมกนุ่มนะครับ
แม็กนุ่มค่ะ
แมกนัม <laughs> โอเค เอาเลยครับเชิญเลยครับผมแล้วที่นี่ก็ยังมีน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มนี้คือเป็นฉี่ของไดโนเสาร์นะครับผม ใช่ฉี่ของไดโนเสาร์ค่ะเข้ามาผลิตเป็นน้ำดื่มตัวนี้ค่ะโบเก้เริ่มงงค่ะจริงแล้วบอก
ไม่กินแล้ว
<laughs> หนูเชื่อพ่อไหม หนูเชื่อพ่อไหมไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปกี่ร้อยล้านปีคะฉี่มันเก็บได้นานขนาดนั้นเหรอคะ อ๋อไม่ใช่มันพ่อจะเล่าให้ฟัง ทำไมฉี่มันเก็บไว้ได้นานรู้ไหมคะเพราะกลางคืนมันฉี่ใส่โป๊โกะค่ะแล้วเขาก็เก็บโป๊โกะไว้ค่ะ
ไม่มี
ใครอ่ะ ไม่มีเนาะลูกเนาะไม่มีเนาะไม่ออกสื่อเนาะไม่ออกสื่อเนาะ <laughs> โอเคอันนี้คือ drinking water ครับโอเคคุณพ่อขอกินแล้วนะครับผมเพื่อนๆกินก่อนนะครับผมใช้เวลากินแป๊บหนึ่งครับผมดื่มฉี่ไดโนเสาร์นะครับว่าอร่อยไหม โอเคกำลังดื่มฉี่ไดโนเสาร์เพื่อนๆครับบอกเพื่อนๆนะว่าเป็นยังไงบ้างรสชาติฉี่ไดโนเสาร์เป็นไง เป็นไงเปรี้ยวๆไหม ไปแล้วครับทำอะไรครับเด็กเดินไปแล้วนะครับเด็กเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินไปแล้วครับต้องหยอดเหรียญครับ ปึ๊บ กด ทำอะไรมาทำอะไร ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย กดอีกครั้งหนึ่งเร็ว
นี่
ไหนอ่ะ ยังไงยังไงลูกยังไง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 ไปแล้ว โอ้ไหนโชว์ชวนสิมันคืออะไรอ่ะ <laughs> โอ้เป็นของเอามาหลอกเด็กน้อยนะครับผม โอ้อันนี้ก็ยิ่งเยอะป่ะนี่ ท้องเพนกวินลูก เป็นท้องของน้องเพนกวินครับ เอาอะไรอะไรไม่รู้ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางเกินนะครับผม ไม่แล้ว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  เอาหมุนยังไง เอา เอาอยู่ไหนมันลงแล้วมันลงแล้ว มันคืออะไรโชว์เพื่อนสิไข่ไดโนเสาร์นะครับผม ไข่ไดโนเสาร์ครับ กินเลยครับกินเลยกินได้กินได้กินตอนนี้เลย
มันก็ได้แต่สีฟ้าที่หนูชอบ
นี่ นั่งแป๊บเดียวครับยี่สิบบาทครับสองชิ้นครับเพื่อนๆครับ
ใช่
หลังจากที่เราพักผ่อนหลังจากที่เราหลงป่ามานะครับอุ้ยอันนี้มันคือกิ้งกิ้งกา อุ้ยอุ้ย บุเก้มีแผงคออุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยบุเก้ดู บุเก้ดู อันนี้มาจากประเทศอะไรคะลูก อเมริกานะลูกนะอันนี้
อเมริกาโน่
อันนี้ อันนี้อ่านว่าอเมริกาอเมริกาโน่กาแฟแม่อันนี้จีนค่ะนะฮะจีนด้วยอเมริกาด้วยครับอุ้ยตัวนี้น่ากลัวลูกไปดูเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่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  นี่ไม่มีใครอยู่เร็วเร็วไปดูสิ
อะไร
ไปดูสิไปดูสิ โอ้โหขาโหดประจำ ประจำค่ายเลยค่ะลุงหานี่ค่ะเขาเรียกว่า อ๋อนี่เขาเรียกว่าทีเล็กทีเล็กกันนะลูกตัวนี้แหละค่ะโหดมากค่ะ
สิบสองเมตร
นี่ครับ สิบสองเมตรยาวมากเลยนะเพื่อนๆนะ
อ๋อที่เราเจอตอนนั้นนะคะ
ใช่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 เฮ้ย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  เฮ้ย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  สวยมาก ไหมครับโบเก้ โบเก้ตัวนี้มันกลัวคนลูก เธอ มันฉี่แตกค่ะ <laughs> โอเค มันฉี่ <laughs> ไปดูซิไม่เชื่อว่าดีไหมมันฉี่ไหนอะอยู่ไหนอะนี่ค่ะฉี่เต็มเลยลูกเหลืองเออเลยค่ะ <laughs> มันย่านคนอันโลซอรัสมาจากประเทศ
มาจาก
อะ
อเมริกา
อเมริกาโน่อีกแล้วคะ
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ เธอคุณ
จุดห้าเมตร
เขาเขาเป็นคุณหมอทันตะนะขอดูฟันเธอหน่อยสิโอ้อ้าปากให้ด้วยค่ะ โอ้โห
ถ้าเป็นผู้หญิงหรอกพ่อพูดว่าค่ะ
ค่ะโอ้มันทักทายทุกคนเลยลูกดูสิ อืม ไปครับไปต่อเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมากระดิกหางด้วย
ใช่ใช่กระดิกหางมันตวัดหางจนหักหมดแล้วนะมันโดนกิ่งไม้ลูก อันนี้สีทำไมมันสีเหมือน
มาคนละสีหรือเปล่าวะ
ลายเสือเลยลูก มันลายเสือโคร่งเลยนะลูก
ฮ่าฮ่า
ครับผม
อุ้ยแม่ทำมันจับเด็ก
โอ้อันนี้เขาทำจากเศษเหล็ก ทั้งหมดลูกเศษเหล็ก
มันเป็นโลหะ
ใช่ครับนี่พวก โอ้ตัวนี้สวยแม่ตัวนี้ก็ได้แม่นี่นี่ถ่ายตัวนี้ได้ให้โบเก้ action ตรงนั้น ตรงสาวแล้วก็มาแม่ถ่ายเลย โบเก้น่ารักมากเลยลูก <laughs> ดูห้องน้ำชายค่ะอันนี้ห้องน้ำหญิงค่ะทุกคนเข้าไปก็ต้องเป็นไดโนเสาร์นะคะลูกนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
เราจะไม่ได้ตัวนี้เลย
จ้าอันนี้ก็ก็จะอ้อมมาทางนี้ไอ้ลูก นี่ไงแม่มาทางนี้แม่
ขอโทษด้วยนะคะที่เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้หลุดมาเยอะ
ไปเร็วนนท์ ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไดโนเสาร์เดินมาแล้วนนตัวจริงไปดูดูไปดูเร็วไปดูเร็วไปดูเร็ว เอาเอา
อุ้ยเป็นปลาบึก
หัวหมด เอาอันนี้อันนี้วิ่งหลบวิ่งหลบเลย โอ้โหแล้วลูก
แล้ว
หนักกว่าหนูอีกลูก คนนี้หนักกว่าหนูอีกลูก
ก็น้องไงอันนี้ยังกลัวเลยอันนี้ก็กลัวอันนี้
อันนี้หนักกว่าหนูอีกอะ นู่นนู่นน้องคนนั้นร้องไห้แล้วนะอยู่กับแม่นะ โอ้ย โอ้คนนั้นไม่กลัวโอ้กลัวอยู่กลัวอยู่กลัวไหมลูกกลัวไหม กลัวไหม กลัวไหมกลัวไหมลูกกลัวไหมเขากลัวอยู่ โบเก้มาอีกรอบหนึ่งเร็วเร็วลูกจะกลับแล้วจะกลับแล้วจะ bye bye เลย bye bye พี่ไดโนเสาร์เร็ว bye bye พี่ไดโนเสาร์เร็วมาใกล้ๆเร็วขอขอขอจับขอจับหัวหน่อยขอจับจับคางหน่อย จับคางจับคางเร็วจับคางเร็วอ่า อ่าอ้าปากนิดนึงได้ไหมครับว้าย อ๋อแสดงว่าไดโนเสาร์ฟังเรารู้เรื่องนะลูกนะบอกอ้าปากอ้าปากอ่าขอขออีกภาพหนึ่งนะครับแป๊บนึงจะกลับแล้วจะกลับแล้วโบเก้มาเร็วโบเก้มา มาหนูมาคนเดียวหนูมาคนเดียวช่องหนูครับ
ช่องหนูไง
ช่อง BOKEH TV ลอง BOKEH TV หันหน้ามาหันหน้ามา action เอาดิเอาพี่ครับงับหัวเลยครับผมเป็นไงครับเขางับหัวแล้วค่ะ
โอเค
โอเค bye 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 ไปไปข้างหลังข้างหลังครับครับบนครับโอเคได้สองเราโอ้ไดโนเสาร์เต้นเป็นด้วยลูก ไดโนเสาร์เต้นเป็นด้วยค่ะมาส่งหนูแล้วค่ะทักทายทางโน้นก็ได้ครับทางโน้นครับมาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วมีถอยหลังนิดนึงมีถอยหลังนิดนึงครับมีถอยหลังนิดนึงไปแล้วครับ น้องถอยหลังนิดนึงครับเอาเอา เอาอ่าเห็นไหมเอางับงับงับหมวกไปแล้วงับหมวกไปแล้ว โอ้ ย เป็นไงลูก <laughs> กินหญ้ากินใบไม้เป็นอาหารนะลูกเขาจะไม่กินเนื้อนะตัวนี้นะลูกนะเขาตัวสูงดูครับ ใครบอกว่ากินมังสวิรัติแล้วจะตัวผอมตัวเล็กนะครับ เพื่อนๆดูนะครับผม สูงเสียดฟ้าเลย ไปแล้วโอเควิ่งไปแล้ว <laughs> เอาไปแล้วว้ายไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโบเก้พี่เขามาส่งแล้ว เอาเอาเอาโบเก้มาสิมาสิ เอา bye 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 จะกลับแล้วนะคะ <laughs> หนูกลัวจริงนะนี่มันกลัวเล่นๆนะครับ หนูมาดูนะหนูมาดูเนี่ยหนูเห็นไหมลูก โอ้ยหยุดหยุดชะงักหยุดชะงักนิดนึง
ออกมาได้ยังไง
ออกมาได้ไงมันออกจากกรงลูก มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วทำไงทำไงทำไง ทำไงมันออกไปแล้วทำไงดีมาแล้ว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  ออกมาได้ไง ออกมาได้ไงไปแล้วลูกไปแล้วนน ดูโอ้โหดมาก โอเคไปเลยครับผมอันนี้เป็นถ้ำนะลูกนะ เป็นถ้ำของคนป่านะลูกนะ สมัยโบราณ นะครับผมอ่าเพื่อนๆเข้ามาครับ เอาแล้วครับผม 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 มันคือไดโนเสาร์ดิสโกเทคครับผมเอา เอา เอาโอเคครับขอเพลงแห่ลงศพหนึ่งครั้งครับผม ดาดาดีดาดี ไม่น่ากลัวเลยโลกมันเป็นสีโลกสวยมากครับ เขาทำสวยมากครับพี่ครับ สวยสวย เป็นไงลูก สระมรกตบ่อน้ำมรกตค่ะ เห็นไหมครับ สระน้ำมรกตค่ะอันนี้เป็นวิดีโอลูกสวยอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อไปดูในวิดีโอนะภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แม่ไปเลยครับผมเขา colorful นะครับ สีสัน โอ้โหมันเขาเขาเล่นสีในการเล่นกับไฟ แอล อี ดี นะครับสะท้อนแสง สวยมากครับไปครับโอเคไปก่อนเลยครับผม โอ้เสื้อหนูกับ แม่แม่แม่มีไดโนเสาร์หนึ่งตัวแม่ นี่ไงมาดูกล้องพ่อ มาดูกล้องคุณพ่อไดโนเสาร์หนึ่งตัวค่ะ ไปเร็วก็เร็ว ไปเร็วไปเร็ว
นี่จักรวาลนี่ดูจักรวาล
ว้าวภารกิจแล้วก็สำเร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเปิดหน้ากากออกมาแล้วก็ปิดคลิปตรงนี้ให้พ่อหน่อยครับผมอ่ะไม่ใช่เอา อมยิ้มออกแล้วก็ปิดคลิปครับผม
อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง BOKEH TV ด้วยค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะที่ไดโนเสาร์เขาค้อครับ
ก็สนุกมากเลยค่ะจนกลัว
เลยครับสิบสิบสิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่วันนี้
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านคะแนนเลยครับ
แต่แต่หนูจะลดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าหนูกลัวค่ะ
<laughs> โอเคครับลูกอ่ะบ๊ายบา
ค่ะ
ยบ๊ายบายนะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมคลิปแล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง BOKEH TV ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีร้านของฝากนะครับผม นะครับร้านของฝากนะครับ ที่เราสามารถซื้อได้ อันนี้ก็เป็นเป็นซิลิโคนนะครับ สามารถซื้อมาเป็นของฝากได้นะครับ เป็นฝูงเลยลูก ตัวละ